สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง หลังจากที่เลาะสวนแล้วนะคะสิกลับบ้านแล้วเด้ แต่ว่าคิดพ้อว่าอยู่นี่มีต้นบักเขือคืน เพิ่นกำลังเป็นหน่วยน้อยนะคะ ผู้เฒ่ามากินเด้ต้มบักเขือคืนใส่ โอ้ใส่บ่นะ ต้มบักเขือคืนกินกับอัน ป่น อะไรก็เลยแวะมาเก็บ เขือคืนน้อย คิดพ้อว่าเจ้าของมาทันถ่ายคลิปนะคะเนื่องจากว่าจะ ขี่รถไปบอก หลาน ผู้เพิ่น ฉีดยา ให้ เบิ่งสวนซอยนะคะแนวใดที่มันหนักเกินไปเราก็ จ้างเพิ่นจ้างว่าจ้างต่างขอ ต่างอาศัยกัน หน้าติดกัน ดูแลซอยกันตอน ถ้าไปลำวงใหญ่ก็ต้องอาศัยเพิ่นเฝ้าให้ จะให้ค่าขนมเพิ่นนำนะคะต่อเดือนเขือขึ้นหน่อยค่ะพี่น้อง เราไปต้มกินกับป่นวันนี้ว่าจะป่นปลา เมื่อวานนี้ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บบ่นะ วันนี้สิซุปหน่อไม้ส้มให้เบิ่น เป็นป่นปลาเอาซุปหน่อไม้ส้มคุณยายกินนำบ่ได้ซุมื้อนี้เลาปวดขา มากินหน่อไม้ก็เลยว่าสิสั่ง หน่อไม้แบบบงหวานที่ว่าบ่มี อันสารเฮ็ดให้ปวดขาน่ะ สิสั่งมาปลูก แต่ว่าคนแก่คนเฒ่า ที่เพิ่นมักกินหน่อไม้ เพิ่นอยากเพิ่นสิได้กินนำ เพราะว่าคนอีสานเรานี่ เว้าเรื่องหน่อไม้นี่เป็นอิหยังที่ เป็นอาหารหลักเลยก็ว่าได้นะคะ แต่กี้บ่มีไปหาหน่อไม้ไปหานำอั่น แต่สมัยเป็นเด็กน้อยไปหานำ ห้วยเอ่อห้วยบ้านเรามันสิมี กอหน่อไม้ธรรมชาตินะคะเกิดมาพร้อมกันกับห้วยเลยแต่ คือจำความได้ก็เห็นว่าห้วยนี่มี กอหน่อไม้นะคะเต็ม ไปตามยาวไปตามสายห้วยแต่ว่าซุมื้อนี้คนเพิ่นลอก เพิ่นมีโครงการมาลอก เฮ็ดให้ ขุดอั่น หน่อไม้ ธรรมชาติน่ะออกเบิด ก็เลยเป็นที่มาว่าเป็นหยังข้อยมักปลูกหน่อไม้เพราะเป็นคนมักกินหน่อไม้แต่ใด ก็เลยสรรหาหน่อไม้มาปลูกนะคะปลูกตามหัวไร่ปลายนา นี่เลยตัดสินใจว่าปลูกให้มันเป็น สวนไปเลย ปลูกให้มันเป็นสวนหน่อไม้ไปเลย หลังจากที่ เรากินถ้า เรากินไม่ทันเราก็ แปรรูปเป็นอย่างอื่นได้เป็นหน่อไม้ส้มเป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้อัด เราสิลองเฮ็ดหน่อไม้ตากแห้งอยู่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้อบแห้ง น่าจะดี ขนาดแค่ลงปลูก โครงการซะ เพียบเลย ได้เยอะแล้ว ปาดใบกะเพราธรรมศาสตร์นี่ อยากกินขวเนี่ยอีกแล้ว เฮ้ยงามเอเลียอยู่ เก็บไปให้ ของธรรมชาติ เก็บไปให้ร้านค้าก่อนนะ เฮ็ดผัดกะเพราขาย มันหอมดี ไปเลาะสวนแล้วนะคะไป อาหารอาหารปลาแล้ว ลืมว่าเจ้าของบ่ได้ถ่ายคลิป ปลามันก็งามแต่ แต่มันก็เป็นดอก ค่ะแต่อุ๊ย อืม แต่สะอ่อนแท้ ไปไว้ให้เขา ผัดกะเพรา ขาย อืม แต่สะอ่อน อ่อน กอไผ่ที่เห็นอยู่นี่ก็ เอามาปลูกเองเลยค่ะพุ่นใหญ่แล้ว มันบ่ร่มรื่นคัก เอามาปลูกเองก็เลยมา ได้ของเจ้าของ ขยายพันธุ์เองเลย ได้ ไม่ต้องไปซื้อยากนะคะไผ่กิมซุง นี่มันหกแล้ว เก็บไป ให้หลาน ผัดกะเพราขาย นี่ก็ของที่ชอบกินแหม แหล่งหลายมือเพียเริ่มมาแล้วบัด นี่ก็ป่น แต่ว่าเห็นหน่วยเราอยู่เด้หน่วยอ่อน เดี๋ยวไปเก็บหน่วยอ่อนนำ ว่าสิลดน้ำหนักลดได้จังได้เนาะกินข้าวแซ่บ กินข้าวกับป่น เบิดแต่เราเป็นกองผมผู้เดียว กางเกงกับขับเบิดละพี่น้องเอ้ย หยอดงามแต่ อยู่บ้านกางเกงขับเบิดแล้วโอ้โอ้โอ้ ขับหมดแล้วนะ กินข้าวกับป่นแล้วมันสุดยอดแล้ว ก่อนเรา อืม อ้วรั่วอ้วรั่ว อ่อนอ้วรั่ว โอ้มันมีหน่อยแต่ ให้คนมาหักเอากันต้นมันงาม ปลูกใหม่ ผักเกษตร เห็นชุมทมผู้ไม้นี่ก็ปลูกได้ค่ะนี่เป็นคนมาปลูกเองแต่ หลายปีที่แล้ว ต้นบักม่วงเป็นป่าแล้วโอ้ยมัน มันเป็นกระเทินเหรอต้นนี้ มันกายแล้วกายอ่อนเหรอ โพ่นค่ะพี่น้องเห็นบ่ มาปลูกไว้ แต่ว่าน้องบ่มีผู้ใดมาดูแล ห่างแล้ว เงียนหลังน้อย ไม่มีคนมาอยู่ไม่มีคนมาทำนุบำรุงให้ แต่ว่า ตอนนี้พี่สาวเขามาดูแลแล้วนะคะบ้านหลังนี้ เป็นบ้านสวนนะคะถ้ามีคนดูแลดีๆก็สิมันสิน่าอยู่ร่มรื่นมากเลยแต่ว่า บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้ จ้างเพิ่นเที่ยหนึงก็เพิ่นก็สิมาทำความสะอาดให้เที่ยหนึง คุณเอานั่นอันนี้มาเก็บไว้จะหก เป็นแบบอุปกรณ์การเกษตรทั้งหลายแหละ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้พอสังเขปนะคะแดดฮ้อนแล้ว ตั้งแต่แปดโมงแล้วแดดฮ้อนแล้วเอาค่ะเข้าบ้านเข้าซองหาตำป่น ลวกผักสู้ยาย กิน พ้อกันคลิปต่อไปฝากกดติดตามสำหรับพี่น้องผู้แวะมาเห็นนะคะ คนละเปิดฤดูกาลผลละค่ะจังค่อยสิได้ พ้อกันในตำแหน่งศิลปิน ตอนนี้คงสิ บ่ทันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเหลือที่ว่าสิได้เข้าไปคุยกับบอสนะคะเรื่องไปล่ำนะคะต้องยังไงก็ต้องไปหาเพิ่นก่อนเนาะ สิ่งที่ถูกต้องที่สุดคือต้องไปหา บอสหรือหัวหน้าวงก่อนนะคะคลิปนี้อำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะไปแล้ว